สวัสดีจ้า
จอดรถพัก
กินข้าว
ฟังหน่อย กินข้าวเหรอหรือว่าไง
กินข้าวไม่มีบอกว่าไปหาข้าวกิน
อ๋อเหรอ
ใช่
กินข้าวอยู่สอง
นู่นไงเขาขายพูดอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นอยู่นู่น
โน่นเซเว่นอยู่
ใช่ปะ
โอ้ยเซเว่นมาถึงเลย เซเว่นอยู่ไหนพูด
นู่น
สอง
อ๋อ
เอาคุณไปเซเว่น
เดี๋ยวไปรับ
ไปไปไป
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าครับแกตาม
จอดรถพักผ่อน
แม่แม่เพื่อนกับพากันไปซื้อของฝาก
อันนี้ ดาราเกาหลี
ดาราพระเอก
ดารา
เฮ้
นางเอกกับพระเอก โอ้
ที่แรกก็สิพากันเอารถไป บัดว่าที่แรกว่ากันพากันวางแผนว่าสิเอารถหน้าไปบัดที่นี่มันไปน้อยมือ เพิ่นบ่ไหวหน้าหน้าแล้วสายตาบ่ดีก็เลยว่างั้นก็ไปกับเพิ่นแม่แม่ เลยเดี๋ยวพากันไป ไปไปเซเว่นก่อน อยู่กรุงเทพอะพอไปต่างจังหวัด มาต่างจังหวัดเฮามันเริ่มเย็นแล้ว ใส่เสื้อนะ
ออกต่างจังหวัดอากาศก็เย็นๆหน่อยนึง
แต่ว่านี่ก็ยังบ่ทันออกออกนอกเขตเลย แต่ว่าใส่ไว้ในรถตู้มันหนาว
เข้าเขตสกลคือสิหนาวคัก
ว้าวขึ้นภูพานเนาะ โอ้ย
บ่ต้องโทรมาง้อเด้อเด้อสิฮอดสกลแล้ว
เข็ดแล้ว เข็ดแล้วซะก่อน
มาหาเกาหลีนะ
เออเกาหลี
เราต้องมาใกล้
บ่แม่นมันซูมมันซูมออก เออ ซูมออกแล้วมันจะเป็นเบลอๆเนาะ
แล้วไปใส่ไทยไป
อันนี้เอากล้องอุ้ยถ่ายนะของแคทมันเต็ม ยังบ่ได้ลบพวกวิดีโอพวกลูก
บ่ต้องโทรมาง้อมาอ้อยเด้อสิฮอดสกลแล้ว สิฮอด
สิฮอดสกลแล้ว สิฮอดสกลแล้วนะ
สิฮอดสกลแล้วบ่ต้องโทรมาง้อ
กำลังกำลังสิออกฮอดสกลแล้วนะ
แมวสปาเกตตีนี่ว่าน่าอยู่ฮ่องกงกับซางเลย
เดี๋ยวมาหาซื้อข้าวกินก่อนแม่แม่ก็ไปซื้อของฝากว่ะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> ข้างหลังอยู่นี่
เอาอย่างละสาว
หิวข้าวนะ
เหมือนกันหิวนี่แม่ที่น้ำพริกอยู่แต่ว่าอีแม่บ่มีข้าว
มันบ่มีข้าวเหนียวแม่แม่
ข้าวเหนียว
มีแต่ข้าวสวย
มีแต่อันน้ำหมูทอดอะแม่แม่
อืม
ข้าวเหนียวหมูทอดอะนะ
มันมีแจ่วมาอยู่นี่แม่มีแจ่ว
แต่ว่าข้าวเหนียวหมูทอดมันก็ได้ข้าวเหนียวหน่อยนึง
แม่ มีเจียวกินกับหยังแซ่บข้าวเหนียวกินแมว
เอาแจ่วปลาทูดิ ที่ที่เพิ่นตำมาแล้ว
<laughs>
อ๋อน้ำพริกปลาทู
แม่ ถ้าขนาดที่จอดว่ามันมีข้าวเหนียวเนาะ
หนูมีอย่างด้วย
ข้าวนั่นน่ะ
โอ้นี่เป็นตาแซ่บแท้
ยืมตังค์ก่อนสิ
หน่อไม้
หน่อไม้ต้ม เออเพิ่งจะเห็นสาขานี้มีหน่อไม้ต้ม
มันมันใหญ่อะ
อะไรนั่นน่ะ
มันแล้วแต่เซเว่นอันใหญ่
อิหยังล่ะ
อะไรอ่ะ พออิ่ม ตายแล้ว กินหลายเว้ย กินอะไรดีวะ
<laughs> ยูยูทูบเบอร์ทั้งหลาย
ยูทูบเบอร์เจอกัน นี่ดีกว่า แม่นี่นะสามสิบเก้าบาท
แม่ ยูยูทูบเบอร์กาดข้างหลัง <laughs> กาดกาด
ยูทูบเบอร์นี่การอะไร
มันเอาไส้หมูแดงหรือว่าอะไร
อันนี้ไส้หมูสับ
เออเอาหมูแดงอะไร
ไม่รู้ดิแล้วแต่คนชอบ
เอานี่ก็ได้
เอาหมูสับนี่ก็ได้
ห้าเงินห้าสิบบาทนะ
มีนมไหม
<laughs> ถ้าตัวเองจะกินก็เอาแค่นี้พอ ไป เฮ้ย
โหยโหย
<laughs> หิว หิวแรงไม่รอใครแล้วอันนี้
แปดชั่วโมงค่ะแปดชั่วโมง
แอบสู้ครึ่ง เดี๋ยวไปดูทางนั้นกัน
เออใช่ใช่ไหม
โหหิวข้าว
มากินน้ำกันดิ
หิวข้าวโอ้พากันสด โอ้ไฟซอง สดมามาห่อนๆเนาะ
แม่นมามาหน่อย
ไปเจอที่ไหนจอดแล้วเจอที่ไหนข้าวก็กินไป
เนี่ย
ธรรมดาที่นี่มันก็ปิดนะไม่ปิดนะสุนานปิดหมดเลยอ่ะ
เออเนี่ยไม่มีเลยอ่ะ
บ้านสวนก็ปิดไวธรรมดา
ใช่ไหม
สี่ทุ่ม วันนี้ปิดไว
ไอ้พ่อคนขับรถตู้
ไก่กินบ้านสวน
แค่กินอะไรอ่ะ
แคทไม่หิวแม่ ตอนจะออกมาแคทกินข้าวไปแล้ว
ไม่ได้กิน ไม่ได้กินเขา
กินมาม่าไปก่อน
ต้นมาม่าแม่แม่ต้นมาม่า
<laughs> สดมาม่าเลยแม่ตีกับมาม่าแม่ตี
โบแม่ไปเซเว่นพุ่น
สมพ่อจะมาว่าพากันเห็น
แม่ไปเซเว่น หน่อยอันนี้ใหญ่
แม่อันนี้ไงมีหอนน้ำใหม่ต้ม
เราเหรอ ไปกินกันล่ะ
ไม่พูดถึงเราไปเห็นสาขาอื่นมันไม่ค่อยมี
น้ำพริกไม่มีข้าวไง แล้วก็กินกับหน่อไม้ต้ม ก็ไปซื้อมา
ข้าวเซเว่นไง
เออข้าวเซเว่นก็มีข้าวเหนียว
ข้าวสวย
เออ
แต่ข้าวเหนียวมันมีแต่ข้าวเหนียวทอด โอ้อีข้าวเหนียวหมูทอด แต่ข้าวสวยนั้นมีอยู่ต่างหาก น้ำพริกก็กินกับข้าวสวยน่ะแหละ
ใช่ มีน้ำพริกไอ้เนี่ยป่นอ่ะสั่งให้แม่ตีซื้อมา ป่นแก
พากันทื่นมาม่าแล้ว คนละอันคนละอันวะ
อ่ะ
แม่น
แม่แม่กินมาม่าด้วยกันนะคะ
ซดมาม่า
รถ
เดี๋ยวแค่สิ
รถก็หนาวหนาวหนาว
เดี๋ยวแค่สิพาไปเบิ่งว่ามีแม่แม่ผู้ใดซดไหม
รถก็หนาวมากสั่นเลยอ่ะ
รถก็หนาวหนาวต้องกินร้อน
ในรถหนาว แต่ข้างนอกไม่ค่อยเท่าไหร่
มันตรงหัวแม่พอดีไงแล้วทีนี้เวลา
อยู่ได้ก็ตรงเหมือนกันแม่
ขี้มูกไหลอะ
แค่ได้ไอหมุนมาตรงกลางมานะ
หมุนตรงไหนอ่ะ
รอบกลาง มัน
ๆไอ้ที่เซ็นๆนั่นต้องให้มันอยู่ตรงกลาง
เออเออเออตรงเส้นนั่นแหละ
เอาไปหมุนให้พี่หน่อย
เออ เออเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวจะไอ้ทำให้
ตรงเส้นนั่นแหละแม่มันสิบ่หนาว
ตรงเซ็นๆนะให้มันอยู่ตรงกลางเรื่องมัน
มา
เพราะว่าลมมันสิบ่ทาง
แอร์แอร์มันจะไม่ออก
แม่มันสิบ่ทางกลางอะนะแม่
แมน
ไปเดี๋ยวเราไปตรวจสอบ แต่ละท่านได้อะไรกินบ้าง อันนี้ได้อะไร ลูกชิ้น ไปเบิ่งทางคุณ
ซาลาเปา
ลูกชิ้นกับลูกชิ้นกับอะไรนะซาลาเปา
กับซาลาเปากับนมเปรี้ยว
อันอันอันนี้ป้ายแรก ป้ายแรก
ป้ายแรกยังมีป้ายอีกนะ
ยังมีอีก
ป้ายต่อไปยังมีอีกนะ
เลยแม่ต้องรอติดตามมือมือนี้ไม่ได้นอนหรอกต้องติดตามกันไปเรื่อยๆ แม่ได้ยังกิน นี่ อันนี้ขนมปัง เออไปตรวจไปตรวจไปตรวจ ทางนี้ได้อะไรกิน โอ้โหนมปัง นี่ยังไงแม่ อ๋อ
ระดับทูน่า
สลัดทูน่า เอาแม่ตียังบอกมา
เออโบลูน่าพริก
กำลังเกลือเขา หมูหิวแห้งหมูช่วยเอาช่วยเอานะ
ได้ยังทางดี
สปาเกตตี
นี่ นี่ อันนี้ได้อะไร ลูกชิ้น ขนมปัง เนี่ยลองท้องกันไป อันนี้ป้ายแรก เดี๋ยวมีอีกป้ายหนึ่ง นี่แหละพี่น้องกันสีประมาณนี้ คนละ กลุ่มคนละกลุ่มไปเลย อันนี้หนึ่งกลุ่ม นี่สองทางนี้ นี่สามพูด สี่พูด สำหรับสคริปต์นี้แค่กระสิฝากไว้สนิคลิปหน้าพอกันไหมจ้ารอติดตามเนาะแม่ๆเนาะว่า ป้ายที่สองสิเป็นจังไดแหน่ สิม่วนโฮเซลส่ำใดเนาะ แต่คลิปนี้แค่กะลาไว้ส่ำนี้จ้า